มา Queenstown แล้วห้ามพลาด Hydro Attack เรือดำน้ำรูปปลาฉลาม น้องอ่ะดูน่ารักมาก แต่บอกเลยว่าอย่าดูถูกเพราะว่าโหดสุดๆ ใครอยากสนุกแบบนี้ต้องมาดูเลย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเซนอีกแล้วนะคะ วันนี้คือตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นทุกวันนะในการที่มาที่นี่ เพราะว่าแต่ละ activity คือมันเป็นสิ่งที่เซนอะไม่เคยทำมาก่อนในชีวิตใช่ไหมคะทุกคน ซึ่งวันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็คือการที่เราจะไปเล่น Hydro Attack นั่นเองค่ะ ซึ่งมันเป็นเหมือนเรือดำน้ำแล้วเป็นรูปปลาฉลามมาทุกคน ซึ่งจริงๆอ่ะเซนน่ะเป็นคนกลัวน้ำมากๆ แล้วก็ไม่ชอบกิจกรรมทางน้ำมากๆใช่ไหมคะ แต่ว่าเซนคิดว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันน่าสนใจมาก เพราะว่ามันแบบไม่ได้มีทุกประเทศอะนึกออกปะมันมีแค่ที่นี่แล้วเซนคิดว่าเอ้ยมันมันดูแบบ โอเคไหนๆเราก็มาแล้วก็ตัดสินใจเล่นไปเลยละกันอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเนี่ยเดี๋ยวเซนอาจจะพาไปดู ซึ่งโชคดีที่มันอยู่ใกล้กับที่พักเซนนะทุกคนก็ไม่จำเป็นจะต้องแบบนั่งรถออกไปหรือว่าต้องแบบจองแบบรถบัสอะไรอย่างนี้ออกไปนะคะ ซึ่งโชคดีมาก เดี๋ยวเซนาพาไปดูแล้วกันเนอะว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งจริงๆตอนเนี้ยก็คือตื่นเต้นเหมือนกันนะ เพราะว่า กลัวเอาจริงกลัวมาก แต่ก็เอ้ย คิดว่ามาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าจ้า บรรยากาศหน้าห้องก็ดีทุกวันเหมือนเดิม ดูดิอย่างกับภาพวาดอ่ะ เนี่ยแหละทุกคนในปลาฉลามมันอยู่ตรงท่าเรือเนี่ยแหละ คือแบบ เออจะได้เล่นแล้ว เป็นแถวท่าเรือที่ส่วนใหญ่เขาจะมีทัวร์นะทุกคนแล้วก็แบบไปร่องเรืออะไรประมาณนี้ค่ะ คือพามาชมวิวก่อนที่จะไปเล่นฉลามกันเพราะว่ายังมีเวลาอีกเหลือเฟือเลยนะคะ แล้วข้างหลังก็เป็นเขานี่ทุกคนเซนน่ะชอบเขาอันนี้มากอะทุกคนเนี่ยเห็นปะคือมันเป็นเขาที่แบบมีหลายสีในลูกเดียวแล้วเซนรู้สึกว่ามันสวยอะ นี่คือปลาฉลามที่เซจะมาเล่นวันนี้แหละทุกคนนี่แหละนี่แหละ คือน้ำวิวดีสวยมากนะคะ ทุกคนถ้าสมมติไม่อยาก book ในแอปอะไรเงี้ยมาตรงนี้ได้เลยนะคะ walk in ได้เลยก็คือราคา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ดอลนะคะ อันนี้เนาะนี่เดี๋ยวเซนจะเข้าไปหาเขาแหละ ทุกคนตอนนี้คือเซนเล่นเสร็จแล้ว คือรู้สึกแสบคอมาก <laughs> ตอนแรกอะคิดว่ามันจะแบบเออล่องเรือเฉยๆธรรมดาไม่อะไรใช่ปะแต่กลายเป็นว่าคืออะไร คือโหดมากทุกคน คือเขาอะจะขับขับไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ ก็แบบมีลงดำลงน้ำแล้วอีตอนดำอะเสร็จปุ๊บอะเขาก็จะพุ่งเหลาแบบขึ้นมาไอตอนเนี้ยแหละที่หัวใจอะเหมือนจะหลุดแล้วอะทุกคน แล้วคือประเด็นอะเล่นสามรอบ คือมันจะมีรอบนึงแล้วเขาก็จะพักเบรกใช่ไหมคะ เปิดไอ้ตรงหัวฉลามให้หายใจ แล้วพอเสร็จก็ทำแบบนั้นอะสามรอบทุกคน คือแบบ สุดๆ แบบสุดๆ จริงๆ คือเซนคิดว่าพอแล้วอะครั้งเดียวก็เกินพอแล้วนะคะ คือเซนคิดว่าขนาดฉลามอะแค่เนี้ยเซนยังไม่ไหวเลยอะถ้าไป skydiving หรือว่าไป zipline หรือไปอะไรอื่นๆที่มัน adventure กว่านี้คือ ไม่น่าเลย ทุกคนแบบตอนออกมาจากเรือฉลามอะ คือเดินไม่ไหวแล้ว เหมือนแขนขาไม่มีแรงอะมันหมดแรงไปแล้วอะทุกคนมันแบบเฮ้ยแต่เซนคิดว่ามันเป็นประสบการณ์ที่น่ามาลองครั้งหนึ่งในชีวิต รู้สึกหลายคลิปแล้วที่พูดไว้ครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรแบบเนี้ย แต่คืออันเนี้ย โอ้ พอแล้วกับการที่เล่น activity อะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าแบบเฮ้ยแต่เซนว่ามันมันนะเอาจริงมันไม่ได้อันตรายด้วยอะทุกคนแต่มันอู้หัวใจจะหลุดจริงๆอะแบบไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วพอแล้วนะคะ อันนี้นะคะเซนอะก็คือราคาหนึ่งครั้งอะก็คือหนึ่งร้อยหกสิบเก้าดอลนะทุกคนแล้วคือเซนอะซื้อที่เป็นคลิปวิดีโอด้วยใช่ไหมคะเพื่อคลิปนี้เลยนะคะ ก็คือเพิ่ม สามสิบ ดอลได้แค่หนึ่งคลิปนะทุกคนไม่มีรูปให้ทั้งนั้น ก็คือได้แค่หนึ่งคลิป สามสิบ ดอลก็ถือว่า เอออย่างน้อยก็มีฟุตให้ทุกคนได้ดูได้แบบเห็นว่าเฮ้ยมันขนาดไหนอะคือตอนแรกอะกะจะไม่กรี๊ดเพราะคิดว่าเฉยๆใช่ป่ะแต่พอกรี๊ดแล้วแบบได้กรี๊ดไม่หยุดอะมันแบบ หัวใจจะหลุดจริงๆอะทุกคนไปแล้ว ขอไปพักผ่อนก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย